กันที่เหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าค่อนข้างน่าตกใจอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าชายชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวฟินแลนด์อายุสักประมาณ 29 ปีเขาทำร้ายร่างกายแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งที่บอกว่าน่าตกใจก็คือเขาเอาเลือดของตัวเองเนี่ยไปละเลงนะฮะทั่วห้องซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ชั้นที่ 3 มีทั้งบริเวณกำแพงห้องแล้วก็เตียงนอนโอ้โหจากภาพที่เห็นนี่ก็คือนะฮะคราบเลือดเนี่ยคือเต็มพื้นห้องเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเป็นสิ่งที่น่าตกใจตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยชายคนนี้มีอาการเมาเหม่อลอยแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งส่วนจะเสพยาเสพติดหรือไม่นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยานะครับตอนนี้คุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วก็จะส่งรักษาตัวต่อไปครับ
อืม
เนี่ยฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้นะฮะพิษยาเสพติดไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนแต่ว่าที่แน่ๆมีอาการเมาคลุ้มคลั่งเหม่อลอยแล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสักประมาณตี
ค่ะ
3ศูนย์วิทยุสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุชายชาวต่างชาติเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองในห้องพักนะครับเหตุเกิดภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านซอยบัวขาวพัทยาใต้หมู่ที่ 10 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากรับแจ้งพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยารีบไปตรวจสอบทันทีเนี่ยฮะก็เป็นสภาพหลังจากที่ทำร้ายตัวเองไปแล้วนะแล้วก็เอาเลือดเนี่ยละเลงไปทั่วห้องเลยทีเดียวอันนี้เป็นเตียงนอนนะเท่าที่เราเห็นก็คือเป็นคราบเลือดสีแดงๆแล้วก็บริเวณกำแพงหรือว่าผนังห้องก็มีคราบเลือดอีกส่วนหนึ่งนี่นะครับที่มันเปื้อนนะเยอะเลยทีเดียวครับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณชั้นที่ 3 ของอาคารแห่งนี้เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์บุกขึ้นไปช่วยเหลือเนื่องจากต่างชาติดังกล่าวอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับเจ้าหน้าที่สามารถคุมตัวเอาไว้ได้ ตรวจสอบภายในห้องถึงกับผงะเพราะว่าหลังจากทำร้ายตัวเองแล้วชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเอาเลือดละเลงทั่วห้องพักก่อนจะตรวจสอบประวัติพบว่าเป็นชายสัญชาติฟินแลนด์อายุ 29 ปีอีกทั้งภายในห้องนอนเนี่ยยังพบว่าที่ห้องน้ำเนี่ยนะครับรวมไปถึงโต๊ะเครื่องแป้งยังมีรอยกระจกแตกอีกด้วยจึงทำการปฐมพยาบาลเคลื่อนย้ายส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรีในเวลาต่อมาครับคือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไปพบกระจกแตกนะฮะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเอาเศษกระจกเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
มากรีดตัวเองหรือเปล่าทำร้ายร่างกายตัวเองหรือเปล่าจนถึงขั้นนองเลือดหรือว่าเลือดออกตามร่างกายแล้วก็เอาเลือดเนี่ยนะฮะไปละเลงทั่วห้องเลยทีเดียวครับ
อืม
เบื้องต้นพบว่าชาวต่างชาติรายนี้อยู่ในอาการมึนเมานะครับ แล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่ง เหม่อลอย พูดจาวกไปวนมาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แล้วก็แถมยังเป็นชาวต่างชาติด้วย บางทีก็อาจจะยิ่งฟังยากมากขึ้น
ค่ะ
พร้อมกับส่งตัวนะครับไปตรวจร่างกายเพื่อหาสารเสพติด แล้วก็รอให้มีสติก่อนที่จะควบคุมตัวมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไปครับ
โอ้โฮ ต้องบอกว่า คือใครเข้าไปเห็นก็น่าจะตกอกตกใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองจนมีเลือดออกมา แต่ว่าอันนี้คือเป็นคราบเลือดที่มีการไปละเลงบริเวณกำแพงห้องด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการทำร้ายตัวเอง ก็คือยังดีกว่าการไปทำร้ายผู้อื่น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองยังไงก็ต้องไปตรวจสอบอยู่ดีนะคะ ไปตรวจเช็คแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะคะว่าเขานั้นนะคะมีภาวะเรื่องของจิตเวชหรือไม่อย่างไรด้วย ก็ต้องเช็คประวัตินิดนึง หรือว่าอาจจะแค่มึนเมาไม่ได้สตินะคะ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรืออาจจะเป็นพิษจากยาเสพติดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีอาการคลุ้มคลั่งค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวค่ะ
ครับ คือถ้าเป็นยาเสพติดก็ต้องตามกันต่อนะครับว่ามันเป็นผลมาจากยาเสพติดตัวไหน
ค่ะ
จะเป็นยาบ้า ยาไอซ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยาอี หรือว่ายาเค หรืออาจจะเป็นยาเสพติดประเภทอื่นหรือเปล่านะครับ ที่อาจจะนิยมใช้ในหมู่นักท่องเที่ยวเหล่านี้ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทราบชื่อต่อมาก็คือมิสเตอร์บีอันนี้เป็นนามสมมุตินี่นะครับ ก็คงจะต้องนำตัวเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดภายในร่างกายหลังจากนี้ต่อไป โอ้โห จริงๆ ถ้าเป็นภาพที่นะฮะไม่ได้เบลอไม่ได้เซ็นเซอร์เนี่ยก็เห็นค่อนข้างชัดนะคุณรันนะบริเวณเตียงนอนฟูก
อา
แล้วก็ผ้าปูที่นอนก็เลอะเปรอะเปื้อนไปหมดเลยสำหรับคราบเลือดของเขานะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวเลือดบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่าเชื้อโรคนะฮะเปรอะเปื้อนอยู่ร่วมด้วยนี่นะครับ ก็อาจจะต้องนะฮะระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะเข้าไปจับกุมตัวชายชาวต่างชาติรายนี้นั่นเองครับ